สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีธนูกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนาหกสี่กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานกันนะคะ ชาวราศีธนูช่วงนี้น่าจะเป็นลักษณะของการติดต่อการสื่อสารนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เสียส่วนใหญ่ หรือไม่การได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการสื่อสาร ส่วนนี้ตอนนี้ชาวราศีธนูจะต้องมีความลับอะไรบางอย่าง ก็ระวังต้องเก็บความลับตรงนี้ไว้นะคะ ส่วนต่อไปเราก็มาดู หน้าที่การงานปัจจุบันของชาวราศีธนูกันนะคะ หน้าที่การงานปัจจุบันของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูต้องได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นการลงทุน ถ้าเป็นการลงทุนก็ต้องเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะ คนที่ตกงานก็มีโอกาสได้งานทำแน่นอนนะคะ ชาวราศีธนู ต่อไปก็มาดูกระเป๋าเงินของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูการเงินตอนนี้ก็ ผ่อนคลายไม่ได้เดือดไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ คนที่จะลงทุนทางด้านการเงินก็ขอให้ลงทุนกับธุรกิจต่างประเทศนะคะ ชาวราศีธนูถึงจะดีหรือสินค้าต่างประเทศเข้ามานะคะ ถึงจะ ได้เงินนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักของชาวราศีธนู ตอนนี้ชาวราศีธนูน่าจะมีปัญหาเรื่องของความรัก คือรักๆเลิกๆนะคะ แล้วก็ เป็นลักษณะของการที่จะมาลงทุนร่วมกันนะคะ ถ้าลงทุนร่วมกันตอนนี้กับคนรักก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการเงินหมุนเวียนน่ะนะคะ การเงินหมุนเวียนนะคะ จะมีปัญหาถ้าไปลงทุนร่วมกัน แล้วคนที่เป็นคนโสดระวังจะ เป็นมือที่สามของใครบางคนก็ได้ หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ตอนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบพอระวังเป็นมือที่สามเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็ต้องเอ่อติจองนิดนึงนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของเอ่อบ้านนะคะ บ้านที่ดินแล้วก็รถแล้วก็ครอบครัว ชาวราศีธนูน่าจะมีปัญหาในส่วนของครอบครัว แล้วก็ของที่บ้านน่าจะมีการจัดสรรที่ดินอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้ยังไม่ลงตัวเรื่องของผลประโยชน์น่าจะ ขัดแย้งกัน น่าจะมีใครบางคนในครอบครัวมีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของสุขภาพชาวราศีธนูกันนะคะ สุขภาพชาวราศีธนูน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อช่องปาก อาจจะต้องช่วงนี้อาจจะต้องไปหาหมอนะคะ แล้วก็โรคเดิมกำเริบ โรคเก่า โรคกระดูกนะคะ โรคกระดูก ตอนนี้ชาวราศีธนูก็ระวังนิดนึงในส่วนของความเครียด ถ้ามีความเครียด มากๆก็จะโรคเก่าจะกำเริบนะคะ ต่อไปเรามาดูในสิ่งที่ชาวราศีธนูคาดหวังไว้ ชาวราศีธนูที่คาดหวังไว้ในธุรกิจเดิมจะขยับขยายธุรกิจเดิมก็ให้ชาวราศีธนูชะลอไว้ในธุรกิจเดิม และก็ให้ให้หันกลับไปดูธุรกิจใหม่ อย่างเช่นที่เมื่อกี้พูดไปว่าขอให้เป็นธุรกิจของการ สินค้านำเข้าหรือสินค้าต่างประเทศนะคะ ตรงนี้จะดีแล้วส่วนคนทำงานประจำก็เตือนไว้นิดนึงนะคะชาวราศีธนูระวังมีปัญหากับหัวหน้างานได้เรื่องของเอ่อความคิดขัดแย้งกันนะคะในเรื่องของ เอกสารหรือในเรื่องของวิชาการและความรู้ระวังของการขัดแย้งเพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูตัวเองอ่ะจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะคะต้องชาวราศีธนูต้องระวังอารมณ์นิดนึงส่วนคนที่จะ ขายบ้านหรือขายที่ดินนะคะขายบ้านขายที่ดินขายหลักทรัพย์ก็ขอให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ สิ่งต่างๆก็จะตามมานะคะแล้วส่วนของคนที่คิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะคิดคิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมก็ต้องระวังนิดนึงว่าช่วยเหลือคนอื่นแล้วถ้าจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเพราะเหมือนว่าชาวราศีธนูตอนนี้ได้งานทำใหม่เพิ่งได้งานทำใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่ๆยังเพิ่งเริ่มนะคะเพิ่งเริ่มก็ต้องดูแลตัวเองกันไปนะคะการทำนายทายทักเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ